ฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็คือจะสามารถที่จะบอกเวลาละหมาดได้เตือนเวลาละหมาดได้ชี้กิบลัตได้นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวนาฬิการุ่น Sport Pro นะครับนาฬิกา Sport Pro เนี่ยนะครับจะเป็นนาฬิการุ่นพี่นะครับเป็นนาฬิกาที่วัสดุดีกว่านะครับโดยที่สายเนี่ยนะครับลองดูนะครับ จะใช้เป็นทำจากซิลิโคนนะครับงานเนียนมากนะครับแล้วก็หน้าปัด หน้าจอเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ นะครับแล้วก็ตัวเลขใหญ่ขึ้นนะครับดูได้ชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวลองดูข้างๆนะครับ ปุ่มก็จะใหญ่ขึ้นด้วย Sport Pro เนี่ยนะครับมี2สีนะครับมีสีขาวนะครับที่เราดูกันไปเมื่อกี้แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีขาวแล้วก็น้ำเงินนะครับ ค่อนข้างจะสวยมากนะครับนาฬิกาเนี่ยนะครับ สวยระดับ Swatch เลยนะครับเดี๋ยวลองดูตั้งแต่สายด้านบนนะครับลงมาถึงตัวเรือนนะครับ นี่ของสีน้ำเงินลงมาถึงตัวเรือน นะครับพลิกด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายให้ดูนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ มี2สีนะครับเดี๋ยวเราซูมเอาให้ดูชัดๆนะครับ โอเค ฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็คือจะสามารถที่จะบอกเวลาละหมาดได้เตือนเวลาละหมาดได้ชี้กิบลัตได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นอย่างเช่นจับเวลานะครับนาฬิกานี่นะครับเหมาะสำหรับการเป็นของขวัญซื้อเป็นของขวัญให้แล้วก็ซื้อใช้เองด้วยนะครับ โอเคผมขอจบการรีวิวนาฬิการุ่น Sport Pro แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ